สวัสดีครับ ผมปัณฑวิทย์อภิภักสกุล เป็นนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการจัดท่าทางและการเคลื่อนย้ายของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองระยะฉับพลันนะครับ โดยจุดประสงค์นะครับของการจัดท่าทาง หนึ่ง เพื่อลดสภาวะการเกิดแผลกดทับครับ สอง เพื่อลดสภาวะบวมของระยางแขนระยางขา สาม เพื่อป้องกันการหดรั้งของกล้ามเนื้อและข้อต่อ โดยท่าทางนะครับเราจะสามารถแบ่งได้เป็นอยู่ สี่ แบบครับ คือท่านอนหงายครับ ท่านอนตะแคงทับข้างที่อ่อนแรง ท่านอนตะแคงทับข้างที่แข็งแรง และท่านั่งครับ โดยต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการจัดท่านะครับ
การจัดท่าทางผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ท่าที่หนึ่ง ท่านอนหงาย ศีรษะและลำตัวอยู่ในแนวตรง หมอนหนุนศีรษะพอเหมาะไม่สูงและต่ำจนเกินไป ควรมีหมอนหนุนใต้หัวไหล่ แขน มือ ข้างที่มีภาวะอ่อนแรง และเข่าทั้งสองข้าง แขนเหยียดตรง กางออกจากข้างลำตัวเล็กน้อย ข้อมือกระดกขึ้นเล็กน้อย และนิ้วมือเหยียดตรง ขาเหยียดตรง หรือเอาหมอนรองใต้เข่าได้ ข้อเท้ากระดกขึ้นเล็กน้อย ท่าที่สอง ท่านอนตะแคงทับซีกที่ไม่มีอาการอ่อนแรง ศีรษะหันและโน้มไปทางด้านหน้าเล็กน้อย มีหมอนรองแขนข้างที่อ่อนแรงตั้งแต่แขนจนถึงนิ้วมือ แขนยื่นไปด้านหน้า ข้อศอกเหยียด ข้อมือตรง มือคว่ำ นิ้วมือเหยียดออก ขาข้างที่อ่อนแรงรองบนหมอนตั้งแต่บริเวณสะโพกถึงปลายเท้า โดยให้ข้อสะโพกและข้อเข่างอเล็กน้อย ข้อเท้าอยู่ในท่าปกติ หนุนหมอนรองรับที่ด้านหลังตั้งแต่สะบักจนถึงสะโพก ท่าที่สาม ท่านอนตะแคงทับซีกที่มีอาการอ่อนแรง ศีรษะหันและโน้มไปทางด้านหน้าเล็กน้อย มีหมอนรองแขนข้างที่อ่อนแรงและยื่นแขนไปข้างหน้า สะโพกและเข่าข้างปกติ ควรรองหมอนตั้งแต่บริเวณสะโพกถึงปลายเท้า ระวังไม่ให้ทับขาข้างที่อ่อนแรง ขาข้างที่อ่อนแรงเหยียดขา งอเข่าเล็กน้อย ข้อเท้าอยู่ในท่าปกติ หนุนหมอนรองรับที่ด้านหลังตั้งแต่สะบักจนถึงสะโพก ท่าที่สี่ ท่านั่ง ศีรษะ ลำตัว และแขนขา อยู่แนวกึ่งกลางปกติ ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง นั่งลงน้ำหนักกระจายให้เท่ากันระหว่างสะโพกทั้งสองข้าง หมอนรองใต้แขนข้างที่อ่อนแรง ตั้งแต่แขนจนถึงนิ้วมือ สะโพก เข่า และข้อเท้าอยู่ในแนวตั้งฉาก เท้าวางราบกับพื้น การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถให้แก่ผู้ป่วย รวมถึงย้ายผู้ป่วยจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง ท่าที่หนึ่ง การเคลื่อนย้ายตัวบนเตียง ผู้ป่วยชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น หากมีแรงไม่เพียงพอ ผู้ดูแลต้องช่วยทำให้ ผู้ป่วยเอื้อมมือทั้งสองข้าง หรือข้างที่มีแรงเพียงพอ จับบริเวณหัวเตียง หรือขอบเตียง ผู้ป่วยออกแรงถีบขา ยกสะโพก และออกแรงดึงหัวเตียง หรือขอบเตียง และเคลื่อนไปยังทิศทางที่ต้องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไป หากผู้ป่วยไม่มีแรงเพียงพอ ผู้ดูแลช่วยประคองบริเวณแขนและขาข้างที่อ่อนแรง หากไม่มีหัวเตียงหรือขอบเตียง ให้ใช้ศอกยันตัวขึ้นกับพื้นเตียง และเคลื่อนไปยังทิศทางที่ต้องการ หากผู้ป่วยมีแรงไม่เพียงพอ ผู้ดูแลช่วยประคองบริเวณแขนและขาข้างที่อ่อนแรง และออกแรงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามทิศทางที่ต้องการ ท่าที่สอง การพลิกตะแคงตัวบนเตียง กางแขนด้านที่จะพลิกไปทับ ออกประมาณ เก้าสิบ องศา ชันเข่าข้างที่จะพลิกขึ้น วางแขนข้างที่จะพลิกไว้ที่หน้าอก หรือออกแรงเอื้อมช่วยในการพลิกลำตัว ผู้ดูแลยืนอยู่ด้านที่พลิกลำตัวมาทับ เอื้อมมือจับที่สะบักและสะโพกฝั่งตรงข้ามกับด้านที่ยืนอยู่ ผู้ดูแลช่วยออกแรงพลิกลำตัวผู้ป่วยมา และจัดท่าให้ถูกต้อง ท่าที่สาม การเปลี่ยนจากท่านอนเป็นท่านั่ง ผู้ดูแลช่วยพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยไปยังด้านที่ลุกขึ้นมานั่ง งอเข่าของผู้ป่วยทั้งสองข้าง และยกออกมาให้พ้นขอบเตียง ผู้ดูแลวางมือไว้บริเวณสะโพกข้างที่ทับอยู่ด้านบน ส่วนอีกมือวางที่บริเวณสะบักข้างที่ถูกทับอยู่ด้านล่าง โดยผู้ดูแลควรกางขาของตนออกเล็กน้อย และเกร็งลำตัวของตนเองให้อยู่ในแนวตรง ออกแรงดันผู้ป่วยขึ้นมาให้อยู่ในท่านั่ง โดยผู้ป่วยสามารถช่วยใช้มือและศอกออกแรงดันพื้นเตียง ท่าที่สี่ การเปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่านอน ผู้ดูแลโอบไหล่ด้านที่ผู้ป่วยจะนอนลง แล้วตะแคงทับ ส่วนมืออีกข้างสอดวางใต้ข้อพับเข่าข้างที่อ่อนแรง ประคองผู้ป่วยให้เอนตัวลงนอน และยกขาข้างที่อ่อนแรงขึ้น และวางลงบนพื้นเตียง โดยผู้ป่วยสามารถใช้ศอกยันพื้นเตียง ขณะเอนตัวลงนอน และยกขาข้างที่ปกติขึ้นเตียงด้วยตนเอง ท่าที่ห้า การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียงไปยังเก้าอี้ ผู้ดูแลจัดผู้ป่วยในท่านั่งขอบเตียง เท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น เก้าอี้จะต้องหันหน้าทะแยงมุมเข้าซีกที่ไม่อ่อนแรงของผู้ป่วย และหากเป็นรถเข็นควรล็อกล้อรถเข็นทุกครั้งก่อนทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ผู้ดูแลสอดแขนทั้งสองข้างโอบบริเวณหัวไหล่ของผู้ป่วย หรือคาดเข็มขัดที่สะโพกของผู้ป่วย แล้วจับบริเวณเข็มขัดแทน หรือหากใส่กางเกง ให้จับบริเวณขอบกางเกงบริเวณด้านหลัง ประกบปลายเท้าทั้งสองข้างกับเท้าทั้งสองข้างของผู้ป่วย ผู้ดูแลประคองตัวผู้ป่วยให้โน้มมาข้างหน้า โดยเหยียดเข่าและเหยียดหลังให้ตรง เมื่อยืนได้มั่นคง หมุนผู้ป่วยช้าๆ หันไปยังเก้าอี้หรือรถเข็น โดยตัวผู้ดูแลจะต้องหมุนตัวไปพร้อมกับผู้ป่วย หลีกเลี่ยงการบิดตัว หย่อนตัวผู้ป่วยลงนั่งช้าๆ โดยผู้ดูแลค่อยๆ งอเข่าลง ขณะที่ลำตัวเหยียดตรง และต้องมั่นใจว่าขาของผู้ป่วยติดกับที่รองนั่งของเก้าอี้หรือรถเข็นแล้ว จึงหย่อนตัวผู้ป่วยลง ท่าที่ หก การเคลื่อนย้ายจากเก้าอี้ไปยังเตียง มีวิธีการลำดับขั้นตอนเช่นเดียวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียงไปยังเก้าอี้
หลังจากดูคลิปไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับ